เล่าขานกันสืบมาว่าไทยได้ทำสงครามกับลาว คนลาวได้พ่ายแพ้และถูกกวาดต้อนมายังประเทศไทย เมื่อเดินทางมาถึงลำน้ำพุง ซึ่งเป็นลำน้ำขนาดใหญ่ ที่มีเต่าอาศัยอยู่จำนวนมาก บริเวณนี้จึงเป็นที่ตั้งถิ่นฐานของชาวลาวนะคะ ที่อำเภอเต่างอยนี้นะคะ มีหินรูปร่างคล้ายเต่าเป็นหินธรรมชาตินะคะ เหมือนกับว่าเป็นแหล่งพักพิงที่ให้ความอุดมสมบูรณ์ต่อชาวบ้านที่อยู่บริเวณนี้นะคะ สัญลักษณ์และความเจริญรุ่งเรืองจึงถูกสร้างขึ้น พญาเต่างอยเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวอำเภอเต่างอย ให้ประพฤติและปฏิบัติตัวแต่ในสิ่งที่ดีงามนะคะ ที่กระดองเต่าของพญาเต่างอยนะคะ จะมีรูปของหลวงปู่มั่น และมีรูปพระประจำวันเกิดทั้ง 7 วัน บริเวณใต้ท้องของกระดองพญาเต่าจะบรรจุเครื่องรางของขลังมากมายทีเดียวค่ะ พญาเต่างอยได้ทำการปลุกเสกเมื่อวันเสาร์ที่ 5 เดือน 5 ขึ้น 5 ค่ำปี 2555 มีการปล่อยเต่าถึง 255 ตัวด้วยกันค่ะ
ค่ะนักเรียนคะเดี๋ยวครูจะพานักเรียนไปเที่ยวที่พญาเต่างอยกันนะคะ แล้วดูกันว่าครูแพงกับครูเจนนี่จะทำขนมไทยอะไรนะคะ ไปค่ะตามครูไปเลยค่ะ
ขนมทองหยิบค่ะ ครูแพงจะทำขนมทองหยิบให้ครู 1,000 ดอกนะคะ เพราะว่าครูบนไว้ที่พญาเต่างอยค่ะ ส่วนผสมของตัวขนมทองหยิบนะคะ นักเรียนมีไข่เป็ด 10 ฟองนะคะ ไข่ไก่ 5 ฟองค่ะ ถ้านักเรียนต้องการจะทำมากกว่านี้ก็เพิ่มปริมาณได้เลยนะคะ ส่วนผสมของน้ำเชื่อมทองหยิบนะคะ ใช้น้ำเปล่า 9 ถ้วย น้ำตาลทราย 2 กิโลกรัม ใบเตย 5 ใบค่ะ เราจะนำน้ำเปล่า น้ำตาลทราย และใบเตยละลายให้เข้ากันแล้วขึ้นตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟกลางเดือดประมาณ 25 นาทีค่ะ เมื่อน้ำเชื่อมข้นได้ที่แล้ว ให้นักเรียนช้อนใบเตยออกนะคะ แล้วปิดไฟค่ะ วางพักไว้ค่ะ ต่อไปเรามาทำน้ำลอยของขนมทองหยิบนะคะ น้ำลอยนี้จะไม่เข้มข้นหวานมากเหมือนน้ำเชื่อมที่ใช้สำหรับหยอดทองหยิบนะคะ เราจะใช้น้ำตาล 4 ขีด น้ำเปล่า 5 ถ้วย ละลายตั้งไฟให้เดือด ประมาณ 10 นาที แล้ววางพักไว้ให้เย็นค่ะ นำไข่แดงของไข่ไก่และไข่เป็ดรวมกัน วางลงบนผ้าขาวบาง แล้วบีบออกมาได้เลยค่ะ นำไข่ที่ได้นะคะ เทใส่ในเครื่อง ตีนะคะ หรือจะใช้ตะกร้อมือตีก็ได้นะคะ ให้ลักษณะของไข่เป็นสีนวลๆเท่านั้นนะคะ จากนั้นจึงเปิดไฟให้น้ำเชื่อมเดือดนะคะ แล้วก็ปิดไฟค่ะ ให้น้ำเชื่อมนิ่ง ตักไข่ที่เราตีไว้นะคะ ลงหยอดลงไปค่ะ ค่อยๆตักหยอดไปเรื่อยๆนะคะ จนลักษณะเกือบเต็มกระทะ จึงเปิดไฟขึ้นค่ะ อย่าเปิดไฟแรงมากนะคะนักเรียน เดี๋ยวไข่จะกระจายออกมานะคะ ใช้ส้อมนะคะ ค่อยๆตะล่อมพลิกกลับไข่ด้านล่างขึ้นมานะคะ เพื่อให้ไข่สุกทั่วกันค่ะ ลักษณะของน้ำเชื่อมที่เป็นฟองจะดีมากเลยค่ะ จะช่วยตะล่อมให้ไข่เรากลมนะคะ นักเรียนจะใช้น้ำเชื่อมที่เหลือจากการโรยฝอยทอง หรือหยอดทองหยอดก็นำมาใช้ได้นะคะ เมื่อไข่สุกทั่วกันดีแล้ว ให้นักเรียนช้อนไข่ทองหยิบนะคะ วางลงในน้ำเชื่อมใสค่ะ หรือน้ำลอยที่เราทำวางไว้ให้เย็นค่ะ เราจะหยิบทองหยิบในขณะที่ขนมยังอุ่นๆนะคะ จะได้ทรงสวยงามค่ะ ครูแพงกับครูเจนนี่ได้ทำขนมทองหยิบให้ครูครบ 1,000 ดอกแล้วนะคะ ครูจึงนำไปแก้บนที่พญาเต่างอยค่ะ จากพรที่ครูขอพญาเต่างอยประสบความสำเร็จแล้วนี้ ได้ทำให้ขนมทองหยิบ 1,000 ดอก ได้ไปแจกจ่ายให้กับชาวเต่างอยได้ชิมกันค่ะ และสิ่งที่ครูประทับใจในวันนี้ก็คือ ชาวเต่างอยได้รับประทานขนมทองหยิบ ซึ่งเป็นขนมไทยจากฝีมือของโครงการอนุรักษ์ขนมไทยค่ะ
ก็นักเรียนไปเที่ยวที่พญาเต่างอยกันนะคะ อย่าลืมไปแก้บนนะคะ ถ้าบนอะไรไว้ ของครูสำลิดผลแล้วค่ะ อันนี้ก็ขายถูกมากเลยอ่ะ มาถึง20 บาทดูสิ นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นิสัย
No? <laughs> เอาเลย